สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 20 มกราคม 2564 คลิปรอบดึกที่สุดของคืนวันนี้ครับมาย้ำเกี่ยวกับเยียวยา 7,000 เราชนะ รับเงินทางไหนล่าสุดนะครับ ขอย้ำท่านผู้ชมครับคลิปเกี่ยวกับเรื่องเยียวยา 7,000 เราชนะ นะครับที่ขึ้นทาง ช่องโชคดีดอนยูทูบก่อนวันที่ 20 ไม่ต้องดูนะครับเพราะข้อมูลเหล่านั้น ไม่เหมือนกันกับที่รัฐบาลแถลงเมื่อวันที่ 19 มกราคม 64 เลยเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดจะดูคลิปเกี่ยวกับเยียวยาเราชนะ 7,000 บาทนี้ต้องดูคลิปที่ขึ้นตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 64 เป็นต้นไปจึงจะเหมือนกับรัฐบาลแถลงครับ ช่องทางรับเงินตามที่รัฐบาลแถลงล่าสุดนะครับมีช่องทางรับเงินอยู่เพียง2ช่องทางนะครับก็คือ 1 จ่ายเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มที่จะได้รับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือทุกอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับผู้ใช้แรงงานนอกระบบประกันสังคม นะครับและก็เกษตรกร ผู้พิการผู้สูงอายุใครก็ช่างที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านไม่ต้องลงทะเบียน ที่เว็บไซต์เราชนะ .com นะครับท่านรอรับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะครับซึ่งเขาจะจ่ายครั้งแรกวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 นี้ส่วนรายละเอียดว่าจะได้เท่าไหร่ได้กี่บาท นั้น ดูชมคลิปต่อไปนะครับจะทำให้ดูเฉพาะกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยจะได้รับเงินยังไงดูคลิปต่อไปนะครับ ต่อไปครับช่องทางรับเงินอีกช่องทางหนึ่งก็คือแอปเป๋าตังครับ กลุ่มที่จะได้รับเงินผ่านแอปเป๋าตังก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือกลุ่มที่1กลุ่มที่ใช้แอปเป๋าตังอยู่แล้ว หมายถึงคนเคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งประมาณนี้ครับ ใครได้รับสิทธิ์คนละครึ่งและใช้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วย่อมมีแอปเป๋าตังแน่นอนนะครับคนที่ได้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันก็ย่อมมีแอปเป๋าตังแน่นอนอสมที่เคยไปเที่ยวกำลังใจที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์กำลังใจแล้วโหลดแอปเป๋าตังมาใช้ก็มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับกลุ่มนี้หมายถึง ทุกอาชีพเลยทุกอาชีพที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับ ทุกอาชีพหมายถึงเกษตรกรผู้ใช้แรงงานนอกระบบประกันสังคมมาตรา 33อาชีพอิสระ ผู้สูงอายุผู้พิการที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องลงทะเบียนเราชนะ .com ในวันที่ 29 มกราคม 64 นะครับ เขาจะจ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังเลยแต่ก่อนที่เขาจะจ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังนั้นเขาจะให้กดรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังกดรับสิทธิ์หมายถึงกดยืนยันเข้าร่วมโครงการเราชนะทางแอปเป๋าตังถ้าท่านกดยืนยันว่าท่านเข้าร่วมโครงการเราชนะทางแอปเป๋าตังแล้วเขาจะตรวจคัดกรอง ใครผ่านก็จะได้รับเงินโอนเข้าแอปเป๋าตัง โอนเข้าครั้งแรก 18 กุมภาพันธ์นะครับรายละเอียดว่าโอนเท่าไหร่โอนยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปต่อไปว่ากลุ่มที่มีแอปเป๋าตังและไม่ต้องลงทะเบียนผ่านเบอร์เว็บเราชนะ .com นี้จะได้เงินเท่าไหร่ดูคลิปต่อไปครับ ทีนี้อีกกลุ่มที่จะได้เงินผ่านแอปเป๋าตังก็คือ กลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ และกลุ่มไม่มีแอปเป๋าตังมาก่อน กลุ่มนี้จะต้องลงทะเบียนที่ www เราชนะ .com เมื่อลงทะเบียนผ่าน www เราชนะ .com แล้ว ลงไปก็ประมาณวันที่ 5 กุมภาเขาจะให้กดเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ว่าท่านลงทะเบียนแล้วท่านได้รับสิทธิ์ไหมนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าท่านได้รับสิทธิ์ท่านก็ต้องโหลดแอปเป๋าตังมาใช้ เขาก็จะโอนเงินผ่านแอปเป๋าตังซึ่งเงินก็จะเริ่มได้วันที่ 18 กุมภาเป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าท่านจะได้รับเงินผ่านแอปเป๋าตังหรือได้รับเงินผ่าน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ช่างนะครับ ท่านจะได้รับเป็นวงเงินที่ให้ไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ทั้งหมดก็คือช่องทางการรับเงินนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ